ฮัลโหลครับ คนดู ฮัลโหล ยังอยู่ไหม <laughs> ตั้งกี้มัน ผมนี่ปวดหัวเลย เดี๋ยว เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เศร้าแท้ ฮัลโหลครับ คนดู ฮัลโหล เมื่อกี้ ที่สไลด์มันหายไปไม่ใช่อะไรนะครับ ลูกผมเขา ชักปลั๊กครับ ชักปลั๊กคอมผมเรียบร้อยเลย ดับหมดเลยครับ แบบ ปุ๊บหายไปเลย ผมนี่งงเลยเรื่องกี้เรายังไม่ตายนะ ก็คือแบบเราต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยอะ คนดู ผมแบบหืม หัวจะปวด ก็เลยมาไลฟ์บอกนะครับ มันตะกี้ ดับหายไปแบบ โอ้โห เนี่ยผมว่าจะทำแบบแชทแบบ ยังไงอะ ก็คือ ให้อ่านสิแบบพูดด้วยเนาะ ดีไหม เวลาใครพิมพ์มาแบบ ให้มีเสียงด้วยอะไรเงี้ยเนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ว่าไงคนดู โอ้ย เซ็งเลย ไฟดับคนดู <laughs> ไฟดับไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้การไฟฟ้าตกนะ ลูกผมชักปลั๊กครับ ชักปลั๊กคอมเรียบร้อยเลย หายแวบไปเลยครับ หัวจะปวดเลยครับทีนี้ แล้วผมจะทำยังไงให้แบบ แชทมันอ่านออกเสียงได้อะ แบบมีเสียงแบบคนแบบพาราพิมพ์มาก็อ่านอะไรเงี้ย น่าจะดีนะ ผมต้องจัดหน้า ยู อาร์ แอล ใหม่เนี่ย โดเนทขึ้นจอนะคนดู โอเค ว่าจัดอะไรยังไงดี ท็อปโดเนทตัวเก่ามันหายไปแล้วอะ ตะกี้ไฟดับนะคนดูจบเลยอะ <laughs> ดับแบบไม่ใช่การไฟฟ้าดับแบบลูกลูกชักปลั๊กอะ ยังไงจะต่อดีไหมคนดูหรือว่าจะเปลี่ยนเกมดีเราเปลี่ยนไป Roblox ไหมคนดู เล่น Roblox ไหม เปลี่ยนไป Roblox ด้วยเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนโอเคนะคนดู เดี๋ยวมาใหม่ครับ ไปแล้วบ๊ายบาย มาบอกก่อนว่าลูกผมชักปลั๊กนะ